เกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับครึ่งเวลาหลัง ซอยบ้านบังบังเดะของเรา บังเดะว่าไงไม่ผ่านปาลอปาลอไงบังหน้าขวาซ้ายโอ้โหในประตูซุปเปอร์เซฟไว้ได้ ตอนนี้ครับว่ายังไงลูกนี้โอ้โห นิดเดียวนะครับ สองลูกแล้วครับทำไมประธานสโมสรตอเบายังไม่ลง
โลกใบนี้ช่างโหดร้ายหากให้เราห่างกันตั้งแสน
ตอนนี้ครับ ตอเบาจะได้ ยังไงตอนนี้มันยังอยู่ที่ ซอยบ้านบัง ว่าไงบังเดะของเราส่งให้ใคร โอ้โหเล่นหน้าตูนะครับ ยิงเลยครับ
งงงงงง
บังอานัสยิงอีกแล้วบังอานัส
ใครว่าดิ
สองลูกแล้วบังอานัส
เด็ ใครว่าดิ
ตอนนี้ครับบอลยังอยู่ที่บังบิดว่าไงตาเบา ส่งให้กับ ฟาวฟาว ออกไปนะครับลูกนี้บังอุเดะของเรา เห็นครับเห็น ลูกฟรีคิกของซอยบ้านบังนะครับไม่รู้จะเข้าไหม หน้ากรอบเขตโทษนะครับนิดนึงก็จะได้จุดโทษแล้วนะครับ ว่ายังไงลูกนี้จะยิงหรือไม่สัดไปลูกนี้โอ้โห สกัดอีกแล้วครับ ต่อเบา เกือบเข้าตัวเองครับต่อเบาสกัด เบอร์11ซอยบ้านบังจะได้เตะมุมลูกนี้ว่ายังไงโอ้เข้ามือผู้รักษาประตูว่ายังไงบังอยู่ที่บังอานัท โอเว่นของเราโอเว่นสลักไปลูกนี้ว่ายังไงโอเว่นชี้จ้าถึงว่าโอ้โห เกือบไปแล้วนะครับลูกนี้
Pringles โฉมใหม่
ว่ายังไงครับบังริบ ว่าบังเดะของเรา บังอานัสของเราว่ายังไงส่งให้เบอร์11ซัดไปตรงนี้เข้ามือผู้รักษาประตูขว้างมาด้านหน้าไงโอ้มองออกไปนิดเดียว โอ้ ซัดไปเข้าไปอย่างครับลูกนี้ ไปอย่างนับเข้าป้อม ว่ายังไงลูกนี้มันยังอยู่ที่บังปาล้อของเราส่งให้บังบีต่อไปกันสั้นสั้นว่าไง ส่งให้กับเบอร์11โอ้โหเบอร์11บังหาดนะครับบังหาด ตอนนี้มันยังอยู่ที่ซอยบ้านบังซาร่าของเรา
วายปลายปีออกเอเม็ด สาวนุยน้องเอ้ย
ว่ายังไงครับบังบีดเบอร์4ของเรา ว่าไงครับลูกนี้มันอยู่ที่บังแอนของเราสลับขาลงไปลูกนี้โอ้ไม่ผ่านมาแล้วของเราครับ ปาแล้วว่ายังไง ติดขาครับ ว่ายังไงโอ้โหออกหลังไปนะครับลูกนี้
ถ้ามึงไม่มากูหาเอ้ย
ว่าไงครับซอยบ้านบังลูกนี้บังอานัสของเราจะใช้สูตรไหนในการยิง ส่งให้บังซักยา ส่งให้บังบิดบังบีว่ายังไง ส่งให้กับบังอานัสของเราว่ายังไงจะซัดหรือไม่ซัดหรือไม่โอ้โห บังหาดของเราครับ ซัดไปนะครับ ไม่ต้องประตูนะครับ ตอนนี้มันยังอยู่ที่ซอยบ้านบังไว้ไงโดนบังอานัสของเรา จะยิงแล้วแต่ว่าติดผู้รักษาประตู ว่าไงตรงนี้โอ้สกัดไปก่อนก็บังบิด ว่ายังไงครับ มันอยู่ที่ซอยบ้านบังไงกระชากลังเลื้อยไปโอ้โหออกไปครับ ซอยบ้านบังได้เล่นโอ้โห
ส่วนยางส่วนปาล์มราคาดี คิดไว้ปลายปีออกเอ น้องเฮ้ยอย่ามา
ตอนนี้ครับ ต่อเบาจะได้เตะมาให้บังอานัทอีกแล้วอานัทว่ายังไงลูกนี้อานัท ขาไหนว่าไงขาขวา go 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 ไม่มีท่าให้เอ็กเลยครับบังอานัทของเรา ประธานสโมสรของเราลงไปแล้วครับโรนัลโดเบอ 7โรนัลโดของเราจะยิงหรือไม่ โรนัลโดยิงบอลดีมากครับโรนัลโด ว่ายังไงตอนนี้ซอยบ้านบัง โรนัลโดนะครับอย่ายืนยิ้มกับยิงบอลด้วย ตอนนี้มันยังอยู่ที่ตอเบาว่ายังไง ว่ายังไงตอนนี้มันยังอยู่ที่ตอเบาตอเบาส่งให้บังวังขาวของเรา บังขาวส่งให้บังว่า บังว่าส่งให้คู่เกินหรือไม่โอ้โหโดนดักไปครับบังว่า ซอยบ้านบังว่าไงสัตว์ไปลูกนี้โอ้โหว่าไงบังว่าส่งให้คู่เกิน ส่งให้ถึงครับบังยกว่ายังไงบังยกของเรา บังวาอีกแล้วบังวาอย่าส่งให้ไกล ส่งให้บังยุกบังยุกส่งให้บังหวังเขาบังเขาส่งให้บัง ว่าบังวาส่งไม่ถึงบังฟัน บัง หวังเขาว่ายังไงตอนนี้จะยิงหรือไม่ลูกนี้ว่ายังไงมูซาร่าสัตว์ไปโอ้ไม่โดนครับมูซาร่าของเรา ว่ายังไงครับตอนนี้มันยังอยู่ที่ซอยบ้านบางว่ายังไงลูกนี้ซอยมึงจะยิงหรือไม่โอ้โหไม่เข้าครับ ว่ายังไงครับตอนนี้มันยังอยู่ที่บางวังกาว่ายังไงบางซานมันโอ้ จับเปิดไม่โดนนะครับบางซานของเรา ทำไมบางซานไม่ยิงเลยครับลูกนี้ตั้งท่าเหมือนชากิดไปเลย แต่มันยังอยู่ที่ซอยบ้านบางว่าไงบังเดะว่าไง บังเดะ อีกแล้วบังเดะจะซัดหรือไม่ลูกนี้ซัดไปติดบังยกโอ้ประธานสโมสรโอ้โอ้โอ้จะยิงส่งให้กับโอ้โหส่งให้คูเกอร์นะครับ ตอนนี้บังวาว่ายังไงส่งให้กับบังหวังเขาโอ้โหว่าไงลูกนี้ บอลไม่ถึงบังวาครับบังหวังเขาอีกแล้วบังหวังเขาว่าไงบัง นิดเดียวครับบังซานของเรา ถ้าจับบอลก่อนก็เข้านะครับลูกนี้ โอ้ว่าไงลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู รักษาประตูว่าไงคว้างขึ้นมา โอ้เกือบจะได้บังซานยิงแล้วครับลูกนี้ โอ้ตอนนี้มันยังอยู่ที่อูเดะอีกแล้ว บอลยังอยู่ที่บังว่าบังว่าว่ายังไงดอดดักไปลูกนี้บังวังเขาส่งให้บังว่าบังว่าว่าไงโอ้ไม่ถึงโอ้บังว่าของเราครับทำไมไม่ยิงเลยครับ ว่ายังไงครับซอยบ้านบังตอนนี้มันอยู่ที่ซอยบ้านบังอูเดะของเราบังซานกำลังยิงบอล ตอนนี้มันอยู่ที่ซอยบ้านบังอีกแล้วซอยบ้านบังว่ายังไงบังกิมของเราไม่ผ่านบังวังเขาบังวังเขาว่ายังไงส่งให้กับบังว่าบังว่าว่ายังไงลูกนี้บังว่าโอ้ อีกแล้วนะครับ บังซานครับยิงทำไมครับ สามลูกแล้วครับฉัดบอลไม่ถูกว่ายังไงครับในประตูคว้างมาลูกนี้ให้ครับบังยุกของเรา บังซานโอ้ บังซานจะตีลังกาครับลูกนี้โอ้บังซานว่าไงบังซานบังซานจะล้มทำไมโอ้โหลูกนี้ครับ
เก้า
เดี๋ยวบังซานก็ออกก่อนบังซานก็ออกก่อน ไม่ต้องออกไม่ต้องออกไม่ให้ออก ถ้าออกถูกใบแดงเลยครับบังซาน ถ้าออกโดนใบแดงครับบังซาน
เต็มเต็ม
บังซานครับถ้าออกโดนใบแดงครับบังซาน
พอนานปี
ปรับเพเลยครับ
ไม่คอยหวังมู่หวังมา
ว่ายังไงครับประธานสโมสรของตบกำลังยิกอยู่ลูกนี้ว่ายังไงมันอยู่ที่ซอยบ้านบังซอยบ้านบังว่ายังไงลูกนี้บังกิมบังกิมว่ายังไงโอ้โหส่งผิดบังวาครับบังวาส่งให้คุกเกอร์ โอ้บังชุกว่ายังไงลูกนี้บังวายิงเลยบังชุกโอ้ บังซานของเรายิงโคตรเท่อีกแล้วครับ
น้องนางไป ก็เข้าใจ
ว่ายังไงครับตอนนี้มันยังอยู่ที่บังว่าสัตว์ไปลูกนี้อ้าวติดกำแพงไทยท่าน ว่ายังไงลูกนี้มันยังอยู่ที่ ตอเบา
10แล้วเด้อ
ยังอยู่ที่รักษาประตูของตอเบาส่งให้บังหวังเขาบังหวังเขาว่าไงส่งให้ใครส่งให้บังว่าบังว่าว่ายังไงโอ้บังว่าโชว์ท่าว่ายังไงอูเดของเราอูเดอูเดโอ้โหอูเดโดนบินอีกแล้วครับอูเด
10 จุดนะ
ว่ายังไงครับรักษาประตูของทีมตอเบาคว้างมาให้กับบังจุกบังจุกว่ายังไงบังซานยิงเลยโอ้ทำไมไม่ยิงบังซาน
11 แล้วนะ
ว่ายังไงบังจุกโอ้โหโดนสกัดไปกับลูกนี่
11เลย
ว่าไงบังคาซัดไปลูกนี้โอ้ ทำไมบังซานไม่ยิงครับ ตอนนี้มันอยู่ที่บังวาของละอีกแล้วนะของทีมซอยบ้านบังวาไงลงไปโอ้บังวายิงเลยบังวาบังวาว่าไงลูกนี้บังวาโอ้โหบังตุนยังยิง โอ้โห
มีแต่มาตัวไล่ไล่มึงแลถือว่าเป็นนายมัวชิบหายไอ้เมน